ปิดฉากรักแล้ว แกรนเด่นคุณ คู่รักเสียงดีเลิกเงียบวงในเผยเลิกกันสามเดือนแล้ว พร้อมเหตุผลชัดๆที่ทำให้ต้องยุติความสัมพันธ์ จากกรณีที่ก่อนหน้านี้เพจเมาส์มอยวงการบันเทิง เปิดประเด็น คู่รักเสียงดีเลิกเงียบ เป็นคู่ที่หวานกันมากแต่พักหลังๆไม่ค่อยกดไลค์ไม่ลงรูปคู่เหมือนก่อน ไม่ค่อยไปมาหาสู่กันมาพักใหญ่ทำชาวเน็ตหลายคนพากันสงสัยว่าเป็นคู่ไหน ต่อมาก็มีข้อมูลออกมาว่า คู่รักเสียงดีเลิกเงียบเป็นคู่ของ แกรนกรภัสสรหรือ แกรนเดอะสตาร์ กับ เด่นคุณ งามเนตร โดยข่าวแกรนเลิกเด่นคุณข่าววงในเผยว่า ความรักของทั้งคู่เป็นอันต้องปิดฉากลงเพราะเป้าหมายชีวิตที่ไม่ตรงกันปิดฉากรักสี่ปีเป็นเวลาสาม เดือนแล้ว ด้วยปัญหาทัศนคติที่ต่างกันเป้าหมายต่างกัน จนสุดท้ายตัดสินใจยุติความสัมพันธ์ หลังจากที่พยายามแก้พยายามปรับพยายามจูนแล้วแต่ก็ไม่ดีขึ้น ด้านเด่นคุณอยากจะแต่งงานสร้างชีวิตครอบครัวแล้ว ส่วนแกรนยังไม่พร้อมไปถึงจุดนั้น สำหรับความรักของทั้งคู่นั้นผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะมาก ทั้งการพิสูจน์ตัวเองกับครอบครัวของอีกฝ่ายและการเอาชนะใจแฟนคลับ จากตอนแรกที่มีกระแสแอนตี้ก็เริ่มกลับมาชอบและเชียร์เพราะเคมีเข้ากันเป็นอย่างดี